กลางและสวายลำลูกกาคลองสี่คุณหนึ่งฉัตรชัยสาสกุลนะครับหรือว่าหนึ่งธรณีเพชรยินดียอดมวยยอดแชมเปี้ยนโลกชื่อดังครับอุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายครับภายใต้รับรองคุณภาพจากเพชรยินดีอะคาเดมี่มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า muaythai สองพัน คลองสวนภูรีสอร์ทครับพร้อมด้วย Talk of the Town Organizer หาดใหญ่ขอขอบพระคุณครับ
ตามกันต่อยกที่สองนะครับกัปปิตันเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับกับหนึ่งล้านเล็กจิตเมืองนนท์ ยังบีบหัวใจนะครับมาดูสีหน้าแววตาทั้งคู่ครับมีความมุ่งมั่นตั้งใจ เมื่อวันพุธที่ผ่านมานี่เป็นวันคล้ายวันเกิดครบรอบ ยี่สิบแปด ปีของกัปปิตันด้วยนะครับ ก็มีการ เลี้ยงเล็กๆนะครับในค่ายเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับโอ้โหหมัดเอาละครับมาวันนี้ทั้งคู่มีหมัดมาโชว์ครับพี่เอก
เดี๋ยวดูครับว่าจะฉลองวันเกิดตัวเองวันคล้ายวันเกิดตัวเองแบบไหนครับเดี๋ยวหนึ่งล้านเล็กจะเป็นผู้ให้คำตอบครับ โอ้ยหมัดกับแข้งครับมาโดนเตะแข้งนี้ครับสาดเข้าเต็มๆเลยครับของหนึ่งล้านเล็ก
มีสิทธิ์ที่ ไม่ครบยกสูงเลยนะครับถ้าทั้งคู่ออกอาวุธกันแบบนี้ครับ ยกสองมาดูแววตาของหนึ่งล้านเล็กครับ
ต้องเขม็งเลยครับ แล้วใส่หนักๆทั้งนั้นครับดูครับเน้นๆครับ
น่าจะนิ่งเหลือเกินครับฝ่ายแดง ขยับ หนึ่งล้านเล็ก ดูครับกัปปิตันวันนี้ มวยสนุกมวยตื่นเต้นตั้งแต่มวยมันคู่แรกครับคู่แรกคู่สองคู่สามจนถึงตอนนี้คู่เอกนี่ครับซ้ายกัปปิตันเดี๋ยวดูลูกทีเด็ดหนึ่งล้านเล็กอุ้ยถ้าเมื่อกี้กาดซ้ายไม่ทัดไว้นี่ มีสิทธิ์เลยครับ
เล่นของสูงเลยนะครับ วันนี้หนึ่งล้านเล็กนี่มาหลากหลายครับ สมัยก่อนเขาบอกว่ามีเข่าอย่างเดียวโอ้โหกินฟรีไปทีหนึ่งครับกลางหลังเลยครับ
โอ้โหพอหลุดครับพอหลุดปุ๊บโดนทำโทษปั๊บเลยครับ ขยับขยับยังไม่ออกนะครับ ยังหาจังหวะเหมาะๆออกไม่ได้เนี่ยต่อยหมัดขวาลำตัวไปก่อนครับกัปปิตัน เตะซ้ายครับ หนึ่งล้านเล็กคือด้วยหมัดขวาหมัดซ้ายครับขวาแรกก็โดนครับ
วันนี้ใครจะ สถาปนาตัวเองเป็นนักชกเบอร์หนึ่งครับในรุ่นน้ำหนักไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ครับ อ่า มีลูกล่อลูกชนด้วยนะครับหนึ่งล้านเล็ก กัปตันก็ มาสีหน้าแววตานี่เดาไม่ออกเลยนะครับว่าตอนคิดโอ้โห บวกกันแล้วครับเอาละครับหนองบัวบวกกับกาฬสินธุ์แล้วครับ
โอ้โอ้โอ้ แบบนี้แบบนี้ โอ้โหลูกเกมจะเป็นยังไงครับ โอ้โหนี่ครับ
สถานการณ์บนเวทีที่ตึงเครียดมากๆเลยนะครับตอนนี้ครับ เข้าสู่สภาวะตึงเครียดครับค่อยๆกระชับพื้นที่เอาหมัดซ้ายหมัดขวาแล้วแข้งซ้ายครับโอ้โหอย่ากระพริบตานะครับเดี๋ยวกลับมาตามต่อยกสาม
ครับมวยมันวันศุกร์ประจำวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมครับเร้าใจกันต่อครับโอ้โหนี้หนึ่งล้านเล็กนี่ไม่ถอยให้รุ่นพี่เลยครับ ยี่สิบห้า ปีกับ ยี่สิบแปด นะครับหนึ่งล้านเล็กนี่อายุน้อยกว่า สาม ปีครับ
ศอกครับศอกหนึ่งล้านเล็กมาแล้วครับยกสามเชื่อว่าเขาจะเพิ่มความดุของเขามากยิ่งขึ้นครับ เมื่อสักครู่เปิดฉากมาเห็นศอกแล้วแข้งซ้ายของกัปปิตันครับ มีหมัดขวามีหมัดขวาเหมือนกันครับกัปปิตันครับต่อยไปน้ำบานครับเอาแข้งซ้ายซ้ายที่สองครับเบิ้ลไปสองแข้ง
โอ้โหนี่ครับวันนี้ต้องยอมรับเลยครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณ ผู้ให้การสนับสนุนของเราครับทั้งบริษัทบุญส่งโอสถจำกัดนะครับยาดองเหล้าตาเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินแป้งโยคีนัสมีวงกลมห้างขายยาจอมทองครับยาท่าจอมทองยาท่าจอมทองแคปซูลสกัด ปวดเมื่อยตามร่างกายจะทำให้ปวดหลังปวดเอวครับใช้ยาตรากระเบนเหน็บขอขอบพระคุณครับ
โอ้ยมีแข้งโอ้มีศอกด้วยครับอ่าหนึ่งล้านเล็กวันนี้ อ่ามีมีหลายอย่างครับวงในวงในล็อกได้ยังยังตีกันไม่ได้ครับกรรมการก็เลยต้องแยกก่อนนะครับกรรมการเกิดไกลเกาเกี้ยงนะครับชี้ขาดบนเวที
โอ้ด้วยองศาของของรูปร่างด้วยครับสูงครับพอพอศอกแล้วแบบศอกกดลงไปเลยครับหนึ่งล้านเล็กครับ ซ้ายมาโต้ขึ้นด้วยขวาครับคนละแข้ง เดินเอาเอาพี่ถีบผมก็ถีบได้เหมือนกันครับเอาสิ
ทันกันทันกันครับ ดูว่ายกนี้นี่กัปปิตันเน้นแข้งซ้ายซ้ายหน้าครับหมัดหมัดมาจะจะบวกเหมือนกันนะครับหนึ่งล้านเล็กเอาละครับเกมถนัดของหนึ่งล้านเล็กคือวงในครับตีได้ไหม หนุ่มสิงตึงครับพยายามจะกดแขนไว้ก่อนครับเพื่อไม่ให้ขุนเข่าพลังม้าขึ้นคอแล้วก็ตีเข่าครับ
เมื่อสักครู่นี้เป็นหมัดสไตล์ของแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งเลยครับอ้าวอ้าวถีบไว้ก่อนครับ ขยับแล้วหมัดซ้ายหมัดขวาแข้งซ้ายครับอ่าเข้าเบรกครับแต่ว่าหนึ่งล้านเล็กก็ได้แข้งคืนเหมือนกัน ที่หมัดขวาครับต่อยไปที่สีข้างจักรจี้หรือเปล่าครับ หนึ่งล้านเล็กบอกว่าสิวๆพี่เอาศอกคืนไป
โอ้ยโอ้ยมาศอกแกนี่น่ากลัวครับหนึ่งล้านเล็กอ้าวกัปปิตันกัปปิตันตี โอ้โหนี่ครับว่าตอนเป็นดาวรุ่งสมัยดาวรุ่งกัปปิตันหรือว่าดีเซลเล็กเพชรศิริยิมนี่ก็มาสุดยอดมวยเข่าอีกคนหนึ่งนะครับโอ้ยมายังไงโอ้ยรุ่นน้องมีศอกมาด้วยรถ
เอาละครับเอาละครับตอนนี้น้องน้องชวนทะเลาะศอกเลยครับของของจริงเลยครับยกนี้โอ้โห แต่หนังยังเหนียวครับยังไม่เห็นแผลแตกหน้าตายังสดใสอยู่ครับ โอ้โหวันนี้หนึ่งล้านเล็กมาดุจริงๆ
โอ้โหไฟที่แล้วเนี่ยศอกตะเภาแก้วนี่ก็หน้าตาเละเทะครับ แต่ช็อตนี้ครับ ล้นก้มจ้ำเบ้าไปก่อนครับกัปปิตันหมัดซ้าย หมัดขวาครับโอ้โหงัดปลายคางขึ้นไปแล้วก็หมัดซ้ายอีกทีนึงแทงเข่าซ้ายครับกัปปิตันครับผัดกันโชว์ผัดกันฉายครับนี่มีเหลี่ยมเข้ามาช่วยครับคารวะฮ่องเต้ไปเลย
บวกบวกโอ้โหเร้าใจจริงๆครับพักก่อนคู่เดียวครับปิตันกับหนึ่งล้านเล็กยังเร้าใจแน่นอนครับยกนี้
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมครับคือห้ามกระพริบตาครับ ข้อแม้ของการดูมวยคู่นี้ครับเอาหมัดขวาคล่อมไปครับวงในจับได้ วงในจับได้กัปปิตันชิงเสียบก่อนครับตีเข่าขวาคืนมา อ้าวโอ้โหอ้าวได้ไปคนละทีครับพี่บอลครับ
ครับโอ้โหนี่ครับมวยมันแบบนี้ครับต้องขอบพระคุณ True for You ครับ นี่ครับกีฬาสดบันเทิงดีโอ้ True for You ช่อง ยี่สิบสี่ เอาหนึ่งละเล็กตีกับพี่ตัน โอ้โห
วัดกันเลยนะครับลูกหนักของแดงหรือลูกเหนียวของน้ำเงินครับโอ้ยัดเข่าเข้าไปอ่าวงในวงในครับมีหมัดมาวงในดูครับจังหวะการจับหักมาไม่ล้มบิดมาแล้วก็โยนแข้งมาครับอ่าหนึ่งล้านเล็กพยายามจะสอดแขนมาแต่ว่าเจอเจอเจอลูกขวางครับเจอลูกขวางครับยัดเข้าไปตั้งไว้ตั้งไว้คืนได้ไหมยังคืนไม่ได้กรรมการแยกก่อนครับพี่เอก
เกมเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับตอนนี้ครับทั้งคู่นี่บอกได้คำเดียวว่าดื้อเหลือเกินครับทำไมดื้อแบบนี้ครับ แล้วดูครับโอ้โหหัวไปมุดอยู่ข้างล่างครับแทงเข่าซ้ายครับกัปปิตันหนึ่งล้านเล็กว่ายังไงครับ ได้เข่าซ้ายไปทีหนึ่งครับกัปปิตันครับชุดเมื่อสักครู่
โอ้โหนี่ครับ <laughs> กัปปิตันเสียบหนึ่งละเล็กเสียบโอ้ยมามาไปทางไหน กาฬสินธุ์น้ำเงินหนองบัวลำพูแดงเอาหนึ่งละเล็กตี โอ้โห
พยายามจะบิดนะครับทั้งคู่เอาหักหักหักมาหักมามายังไม่มีใครล้มครับแข็งแรงด้วยกันช่วงล่างถือว่าเหนียวหนึบด้วยกันครับ
ยังเก็บทรงอยู่ครับเอาแข้งขวาครับแข้งขวากัปปิตันเสียบเข่าขวาคืนหนึ่งล้านเล็กยัดเข้าไปโอ้โหน้องยัดไปพี่ยัดคืนเหมือนกันครับแต่ว่าพี่เนี่ยยัดเสร็จมีแช่มีโชว์ด้วยสิ
โอ้โหนี่ครับมาขวา คนละแข้งคนละแข้งโอ้โหมาใครจะชุดใหญ่กว่ากัน
โอ้โห เร้าใจจริงๆครับ จุ้ยมีศอกยัดเข่าคืนไปตั้งไว้ตั้งไว้คืนคืนยังไงตีคืนมาครับหนึ่งล้านเล็กเอาแล้วก็ยัดเข่าไปครับอู้ตั้งไว้คืนยังไงครับหนึ่งล้านเล็กมาชุดนี้กระตุกมา โอ้โหทั้งคู่ กินอะไรมาครับออกอาวุธกันไม่หยุดเลยครับ
โอ้โหเขาสู้กันแบบนี้เลยครับสมการรอคอยแล้วครับคู่เอกของทุกท่านครับคนละแข้งหนึ่งล้านเล็กแข้งขวาวันนี้เตะได้เข้าบ่อยนะครับขวาหลุดครับแข้งของกัปปิตันครับบิดมาล้มไม่ล้มแทงเข่าขวาครับโอ้โหลากมากินที่หน้าบ้านเลย
ตีขาดมุมน้ำเงินเลยครับ โอ้โหสุดๆครับ ไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วนะครับอ่ะเหลืออีก สิบห้าวิยกสี่หมัด ขวาในครับขวาในแล้วตีตีได้ไหมตีได้ครับอ่ะยังโต้อยู่ มันใกล้เชือกไปหน่อยกรรมการออกแรงแยกอีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้โหนี่ครับมาปลายยกที่สี่ครับปลายยกที่สี่โอ้โหหมดยกพักครู่เดียวครับ
แข้งขวาของหนึ่งล้านเล็กนี่มีตำหนิแล้วนะครับมีเลือดซึมๆออกมาครับยกที่แล้วได้เห็นนะครับว่าแข้งของหนึ่งล้านเล็กหนักเตะเข้าได้ดีครับแต่ว่าเหลี่ยมสุดท้ายช็อตสุดท้ายเป็นของกัปปิตันครับ ว่ากันต่อครับยกที่ห้าครับโอ้โหรวมมาเป็นปืนกลเลยครับแข้งซ้ายแล้วก็หมัดขวาครับวงในจับได้พยายามบิดพยายามบิดโอ้โหนี่ครับช็อตนี้ครับ
จังหวะนี่กดมาแล้วเสียบนะครับมีถอยสกรูด้วยครับ อ่าหนึ่งล้านเล็กยังเดินอุ้ยโดนหมัดเอาศอกมาเอาศอกมาเอาละครับอ่าเอาหัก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 ล้มลงไปครับ โอ้โหคู่นี้นี่แม่ยังมองไม่ออกเลยนะครับถึงจุดนี้เพราะว่ายกนี้นี่หนึ่งล้านเล็กก็ออกมาทำได้ดีนะครับ
โอ้โห ว่ายังไงครับยังไงโอ้โห ดุเดือดสนุกตื่นเต้นเร้าใจครับมาตอนนี้มาต่างฝ่ายต่างมั่นใจต่างฝ่ายต่างมั่นใจมายังไงครับยังไงโอ้โห
ยกห้าเนี่ยได้หนึ่งชุดนะครับหนึ่งล้านเล็กทำครับ แล้วแหม ยังเหลือเวลาอีกเยอะครับแต่ทั้งคู่เนี่ยไม่ไม่กล้าไม่กล้าเข้าหากันแล้วนะครับกลัวจะหลุดจะหลวมครับ
ครับ เวลาเหลืออีกสองนาทีนะครับผู้บรรยายก็เสียดายครับ อยากจะดูอีกครับคู่นี้นี่อยากจะดูอยากจะดูเกินห้ายกนะครับ
ชุดเดียวต้นน้ำยกที่ห้าของหนึ่งล้านเล็กพอไม่พอครับเดี๋ยวดูครับ พี่ชายมินบุรีบอกว่าอัดฉีดน้ำเงินเนี่ยขั้นต่ำเนี่ยสองกำปั้นนะครับ
ดูว่า ทั้งคู่มีความมั่นใจครับทั้งกัปปิตันแล้วก็หนึ่งล้านเล็ก โอ้โห เอาละครับแบบนี้นี่บีบหัวใจ ทุกส่วนเลยครับ กรรมการก็น่าจะต้อง ก็ต้องคิดคิดพอสมควรนะครับ ว่าที่ผ่านมานี่ใครทำผลงานได้ดีมากกว่ากัน
โอ้โหชอบแบบไหนครับชอบแบบไหนครับ โอ้โหนี่ครับ
กรรมการสามท่านนะครับคู่นี้ครับกรรมการประวัติแขกสุนทรวิสุทธิอุปการพงพัฒน์ว่องไว ตอนนี้น่าจะเริ่มทานยาพาราแล้วครับปวดหัวครับ
ลุ้นไปพร้อมๆกันครับเหลืออีก สี่สิบ วินาทีสุดท้ายครับ เราจะได้รู้ครับว่า ออกหน้าไหนครับ จะออกแดงออกน้ำเงินหรือว่าออกตรงกลางครับ
โอ้โหนี่ครับ วันนี้
นี่คือคู่เอกของทุกท่านนะครับ ลุ้นลุ้นครับ มี แผลแตกเล็กน้อยนะครับแต่ว่าเลือดก็ไม่ได้ไหลอะไรเยอะแยะครับสำหรับหนึ่งล้านเล็ก อีกห้าวิสามสองหนึ่งครบห้ายกครับ
โอ้โหเบียดกันแบบนี้เลยครับเบียดกันแบบนี้เลยครับ
ลุ้นไปพร้อมๆกัน
เบิร์ดคำซิว่าวครับไม่รู้จะพูดแบบไหนครับคู่นี้เบียดกันดีเหลือเกินครับอ้าวเดี๋ยวดูครับ เดี๋ยวดูครับจากกรรมการทั้งสามท่านนะครับ ผู้รวบรวมก็คือกรรมการเกิดไกลเกาเกลี้ยงครับ กินกันลงหรือเปล่าครับมวยคู่นี้ครับ เสมอกันไปครับ โอ้โหเสมอกันไปแบบสุดมันเลยครับ